สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวส่งมอบอุปกรณ์การบินให้ลูกค้านะครับ ก็ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ที วี นะครับ อยู่ข้างใน ไอ ที วี ก็ ไอ ที วี เนี่ยเป็นขายไปเป็นร่มฝึกนะครับ ลูกค้าจบไปที่ ไม่กี่บาทนะครับ ก็เป็นร่มที่สภาพเก่า แต่ว่าผมก็ยังใช้บินอยู่นะครับ แต่ว่าก็แนะนำลูกค้าว่าให้เอาไปฝึกตั้งเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่าร่มมันสภาพเก่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Black Hawk Tandem นะครับของอเมริกานะครับ เข้ามาเนี่ยชุด Black Hawk ประกอบด้วยหนึ่งไอ้ Black Hawk หนึ่งลำนะครับ แล้วก็ร่มสองตัวนี่ก็ หลายแสนอยู่นะครับ ถ้าซื้อครบชุดนำเข้าภาษีอะไรก็น่าจะเกือบล้านอยู่นะครับนำเข้าจากอเมริกา ตัวนี้เป็น Icaro นะครับ เป็น harness ใหม่เก่าเก็บในโรงเรียนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น harness ตัวเก่านะครับของซับแอร์นะครับ แล้วก็จะมีร่มสำรอง แล้วก็เป็นอ่าตัวสวยนะครับของแอปโก้นะครับ ตัวนั้นชุดนี้ลูกค้าได้ราคาไปคุ้มมาก แล้วก็เป็น Advance นะครับ เป็นร่ม มือสองในโรงเรียนในในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เดี๋ยวก็จัดจัดส่งให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สวิงติดจองอยู่นะครับ แล้วก็ไอ้ร่ม Black Hawk Solo นะครับ ก็ส่งไปทางภาคเหนือนะไอ้ Black Hawk ตัวนี้ครับ ก็ ผมก็ยังใช้บินอยู่นะครับ แต่ว่าแนะนำให้นักเรียนนะครับ ก็เอาไปใช้ฝึก ดีกว่านะครับ ในส่วน ไอ้คุณภาพต่างๆอะไรก็มันร่มก็ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็มีการต่อสายหลังนะครับ ที่ดูงานมันแข็งแรงนะครับ แต่ว่างานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขายเป็นร่มฝึกไปในราคาหลักพันนะครับ หมดเนี่ย หมดเนี่ยราคาใหม่จริงๆ แล้วก็เกือบล้านนะครับ แต่ว่าเป็นเอ่อเป็นสภาพมือสองเนี้ยก็เราก็หมดนี้ก็ก็หลักแสนอยู่นะครับ ครับก็จัดส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ